คุณยายฝ้ายแสนสวยค่ะ
ยายฝ้ายแสนสวย
ไป
นั่นจักว่าสวยตรงไหนหนาคือก็แมวนี่
นั่น
ซื้อมัน
บ้านนอก เยอะแตมูบ่เคยเข้าเมือง สร้าง
มึงอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก ห่วยเบิ่งใกล้ๆหมอมางามเท่
เนี่ย ผู้อื่นเขามาบ่เห็นว่าหยังเลย
กระจักกันเนาะ จะทำอะไรให้ยายล่ะลูก
มาค่ะ หมอจะตรวจหัวใจให้นะคะ
ค่ะตรวจหัวใจนะจ๊ะ
จ้ะ
ตรวจหัวใจนะจ๊ะ โอ้ยมันไม่ค่อยถูกที่นะลูกตรวจตรงนี้เออตรงนี้ไม่ถูกที่เอาตรงนี้
โอ้ย
ตรงนี้นะจ๊ะ
โอ้ยกูย่านหมอล่าออกอยู่เด้อมึง
ตรวจหัวใจนะจ๊ะ นะจ๊ะ
นั่นนั่นนั่น
เจ้าเป็นหยังอยู่เนี่ย
หัวใจเต้น
โอ้
หัวใจคุณยายเต้นแรงมากนะคะ
จะไม่รู้เป็นไงอยู่ใกล้คุณหมอหัวใจเต้นตุ๊บๆเลยลูก
อ๋อ แสดงว่าคุณยายเป็นความดันสูงค่ะ
จ้ายายเป็นความดันทุรังสูงนะลูก ไม่ใช่แต่ความดันสูงเท่านั้นนะตอนนี้ความดันต่ำกำลังดันขึ้นมาเลยลูก
เอา
ดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ดันกระดันที่เธออย่าเอามือโจกหลาก
เอ้าก็กองนุ้นกูเนาะ
โอ้ย
ยายตะกี้ตะกอนก็คือจังบ่ดันป่านนี่อยู่เนี่ย
ตกใจ
กระจักเรามาหาหมอมันหันปิง
โอ้ยเนาะ
ไม่เนาะ
ค่ะ คุณหมอจะตรวจตาให้นะคะ
ตัวตา
จ้า แม่นวะเนาะว่ามันอยากโซบตาวะเนาะ
ดูสิ
มึงดูขี้ตาก็ได้หลายกิโล <laughs> ตีมีเลยเลย
กูไปเก็บตองก่อนเด้อ
เอาไหมอ่ะ
มุกชีตาอีนั่นก่อน
อ้าวมันไม่ใช่สมองควาย
โม่ไปบอกให้หลานมากินซะ
ค่ะ คุณยายฝ้ายขาดสารอาหารนะคะ
ทานอาหารขาดนะ
ค่ะ
ขาดทานอาหารยายทำใจแล้วล่ะขนาดยายจื้นอ้วนยังเป็นโปลิโอเนาะ
ว้ายกูเป็นหน่อยนึงเนี่ย
ดูสิทำไมคุณยายฝ้ายผอมจังเลยคะนี่
มันไม่อ้วนนะลูก
น้ำหนักเท่าไหร่คะ
ยายไม่เคยชั่งเลยนะ ไม่เคยชั่งน้ำหนักเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้ย
คุณหมอเอาตาชั่งมาด้วยนะคะ
เหรอคะ
เอาอย่างนี้แล้วกันคุณยายถอดรองเท้าไปชั่งเลยค่ะ
ครับ เข้าใจแล้วจ้ะ เข้าใจแล้วนะคะเข้าใจแล้ว ได้สี่ขีดพอดีค่ะ
4 ขีด
อีหยังสี่ขีด
รองเท้าค่ะ
โอ้ยอีผากโคเล่ตับมึงโอ้ย
เอาอีนี่มาปล่อยไปแต่เครื่องในกูว่านั่งที่นี่แม่
มึงก็ว่าจะมูปึก
ไม่ไง
หมอน่ะเขาบอกให้ถอดรองเท้าไว้ข้างล่าง
ค่ะ
เนี่ยอีน้อยๆจ้อยๆนี่ขึ้นง่อยตาช่าง
อุ้ยก็เพราะว่าอะไรเนาะคุณยายถอดรองเท้าไปซักหัวคือคุณซักโลดเร็ว
โอ้ย
อันนี้ก็บอกได้ละเอียด
เนี่ย
สร้างเว้ย
อย่าไปตีหน้าผากเขา
เหรอจะตีดากเหรอจ๊ะ
พอ
อ๋อยายก็อยากไปกินเขาละลูก
อ๋อเดี๋ยวคุณหมอจะจัดยาบำรุงร่างกายให้นะคะคุณยาย
แต่ยายไม่อยากได้ยาบำรุงร่างกายนะ
อ้าว
ยายอยากได้ยาบำรุงหัวใจนะ
เจ้าน้ำไผ่อยู่นี่
เอากับคุณหมอนี่แหละเห็นหน้าคุณหมอแล้วไม่อยากไปไหนเลย อยากจะอยู่ใกล้ๆ และอยากจะตดให้ดมสักครั้ง
โอ้ย
ให้ยายอยู่ด้วยกันนะ
โอ้ย
เดี๋ยวด้วยกันนะ จะมาจะมาจะ
โอ้ย
จะมาจะมา
ว้าย ไม่อย่างคือไงกูบาดนี่
โอ้ยหมอสิบ่ตาบอดซะสิ
จังว่านี่
คุณยายพูดอะไรคะ
ยายบอกภาษาญี่ปุ่นกว่า
มาตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย
ค่ะ
เออ
คุณยายพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นด้วย
ป้องเอาคือจังตีไก่เนาะ
ตีไก่เฮ้ย
ยายบอกไปอยู่ญี่ปุ่น
พูดให้หมอฟังสิคะอยากฟังจังเลยค่ะ
อีจะมาตัก
เอาไว้เป็นแต่ย่าน
อีจะมาตักจะมาตัก
เอา
อีจะมาตัก
เอา
เออโทษโทษ
อีซูมิซิ
เออ
อี
โอ้
แหมคุณยายนี่ขี้เล่นจังเลยนะคะ
ใครอยู่บนลินชี
โอ้
คุณหมอ
ค่ะ
ขอยาดมนะ
ไม่อย่าง
ตกใจน้ำยิ้มฝ่าย
ตัวเก่งยังครับปู่
จักอยากเออพี่คืออะไร
อะไรยายเป็นนางสนุกอยากอายคุณมู
คุณยายไปรอรับยาเลยนะคะ
จ้าแม่งเบิดวันนาภาคนี่
เนี่ย
น้องหัวหล่อแล้ว
ไม่ยัง
นะสาวผมบอกปฏิพี่ไฟค่ะจะมาเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
เนี่ยไม่ยังบัด
ไม่ยังอ่ะ
แล้วมากูน่าอีแสนสวยมันอ้วนอัวหมอเว้ย
อืม
นั่น
จ้าก็บอกภาษาอย่างกับหมอโน่นๆเนี่ย วันหนึ่งกูก็พอรับได้อยู่ดอกกูรับบ่ได้แต่วันอี
มึงหุบปากไปเลยอีวัณโรค
นั่น
มึงจะมาว่ากูได้อีสางเสริง
เจอสาง
เสริม
บัว
เฮ้ย
อยากพูดกับพูดไม่ถูก
จากว่ากับว่าว่าเป็นคุณยายคนต่อไป
คุณยายแหลมค่ะ
คุณยายแหลม
เดี๋ยวจะได้แข่งขันกันแล้ว
ยายแหลม
หมอเขาเรียกชื่อมึงไม่ได้ยินนี่
จะได้เล่นเกม
เอากูดิตีซื้อแหลม
โอ้
โอ้นางโดดไหลกูก็ลืมซื้อ
แม่นแล้วมึงหลับ
ไว้เฝ้า
อันที่น้องขาอยู่โรงเรียนน้ำกัดต้องเป็นเด็กหน่อยอันอยู่ในโรงเรียนอีนี่ละปึกก็มูในห้อง
เอาจิ้มไปปึกได้ยังไงมันเอาผัวแต่ป.2นั่น
บ่เกี่ยวกับเอาผัวมาตั้งปึกนิสัยมันตั้งปึก
เว้ย ผู้บ่พึกกันนะ
เป็นหยัง
เอารองเท้าขึ้นสั่ง
แต่ละอย่าว่ากัน
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณยายแหลมเป็นอะไรคะนี่เดินกระเพกกระเพกเลย
เจ็บตีนจ้า
อุ้ย
เป็นอะไร
ก่อนจับมือจากบาทก่อนโอ๊ย
เป็นอะไรคะ
ยากวะ ตีนบาทจ้า
ทำไมถึงบาดคะยาย
เหยียบตอปอ
เอา
คุณยาย
จ๋า
คุณยายมาหาหมอนะคะ
จ้า
คุณยายไม่จำเป็นต้องใช้คำย่อนะคะ ถ้าคุณยายเหยียบตะปูก็บอกเหยียบตะปูมาเลยนะคะ ไม่ต้องย่อแล้วค่ะคุณหมอไม่เข้าใจนะ
โอ้ยหมอเอ้ยสันไม่ได้เหยียบตะปูสันเหยียบตอปอจริงๆตอปอจะตอปอไม่ได้เหยียบตะปู
ไม่ต้องย่อค่ะคุณยาย
ไม่ได้ย่อได้แย่หรอกจ้าตอปอจริงๆนั่นแหละจ้า
โอ้ยจะเป็นหมอบ่เข้าใจเนาะ
เข้าใจจังไหนดิ
เหยียบน้ำก็ว่าเหยียบน้ำเหยียบไม้ก็ว่าเหยียบไม้เหยียบเล็กก็ว่าเหยียบเล็กเหยียบหินก็ว่าเหยียบหินไอ้นี่ตอปอตอปอตอปอไผจะหูจักแล้วหัวปอดอยู่หั่น
ไม่ต้องย่อนะ
มันไม่ได้เหยียบไม้ไม่ได้เหยียบเล็บไม่ได้เหยียบตะปูมันเหยียบตอปออีหลี อัดปอเขาตัดไปแซ่น้ำมันตัวแหลมๆแล้วกูไปเหยียบมันน่ะนะ มึงจักตีปอ แล้วเข้าไปเฮ็ดเสียงเฮ็ดข้าวนั่น
เออ
นะแม่มันผูกคอตายนั่นน่ะ
เออ
อันนี้ยอดมันมีอยู่ต่อปอนั่นน่ะ
ยอดเป็นหยังล่ะ
เตะปาก
โอ้
ฟังว่า
เด็ดขาดอารมณ์
โอ้ยเว้ย
มึงจักปอว่านี่จะไปอยู่ใส
ขอคุณหมอดูแผลหน่อยนะคะ
ตามดวกเลยจ้า
อุ้ยตามดวกไปนะ
โอ้ไทย
แผลลึกนะคะคุณยาย
เลิกซ้ำน้ำบาดาลบ่จ้า
ว้าแล้วมันคือ
ทีมเจ้าฟ้ามือนี่ไม่แพ้ลึกทำน้ำบาดาลเลย
ไม่ใช่ คือว่าคุณหมอจะแนะนำว่าคุณยายต้องระวังไม่ให้แผลโดนน้ำนะคะ
ถึงน้ำเป็นยังละจ้า
มันจะเปียกค่ะ
โอ้ยอีหมอใหญ่เอ้ยมันกับเปียกกันละถึงน้ำฮะน่ะ
เอากูก็ว่าถือกันตัว
ไม่ใช่ ต้องไม่ให้โดนน้ำและต้องรักษาความสะอาดด้วยนะคะ
จ้า
ไม่งั้นแผลคุณยายจะเป็นบาดทะยักได้นะ
จ้าจ้า
คุณยายแหลมไปรับยาเลยค่ะ
ไปรับช่องเจ็ดน้ำมูหมอจ้า
หมอมันจะได้ใช่ มันก็แบบปืนที่หลีเนี่ย
หมอก็บอลมาไปใส่ไปช่องเจ็ดปุ่นที่ได้ไปตายช่องเจ็ดปุ่นอยู่เลย
โอ้ยกูคนมักมวยเนาะ อยู่บ้านบ่ไปใส่ได้บ่ไปให้ปะหน้ากูนั่งเถอะเบิ่งมวยลูกเดียว
มันปืนกันจ้ะหมอยังว่าจะได้เห็นเป็นช่องนี้ไอ้ช่องเกตบอกอ่ะ
ไปดูไม่นะกู
อยากว่างมวยเลยนะ
แปะเยาะเย้ยกู ลูกไปหยังอีนั่นน่ะ
กูไม่อยากกินโปรตีน
มวนแต่ตีเยาะเย้ยคนฮะ ฮะ มันเป็นยังไง ว้ายกูแห้งหงุดหงิดอยู่เนี่ย
ห่วย
อ้าวงุดยิดยังอยู่นี่
หงุดหงิดทางเพศนี่ละ
โอ้
ชื่อไว้ว่าเนี่ย
เอามันสิผิดกันก่อนเด้นี่
โอ้
นี่แล้วค่ะมันมาเตะปากหนูปั่น
อาจจะจะไหนสิเริ่มง่ายว่าเกมนั่น
เอาแล้วเป็นสนะ
แล้ว
เอามา เริ่มเล่นเกม
เล่นเกมเขาเล่นเกมยังก่อนไหม
เอาเกมปลดหนี้
เกมปลดหนี้
ยายแหลมแล้วแห่งหนีหลายแม่ยายย่องปีกายนี่รถขั้นหนึ่ง ยายกระปุกลูกนี่ก็หนีหลายคือกัน
ก่อนสิเล่นเกมมันต้องแบ่งทีมเพราะว่าเล่นเกมมันต้องมีการแข่งขัน
สองทีม
สองทีมยายยง เป็นหัวหน้าทีมทีมหนึ่ง
ได้
ยายฝ่ายเป็นหัวหน้าทีมทีมหนึ่ง
ค่ะ
ไผที่อยู่ทีมไหนเขาประจำทีม
โอ้ยอยู่กับแม่ยายฝ่ายนี่ดอก
ยายจืนอยู่กับยายฝ่าย
ทีมละสามพอดีทีมละสาม
ยายแหลมอยู่กับยายยง
อ๋อ
เอายายกับปุ๊กลุก เจ้าสิอยู่ไสล่ะ
มาไหนนี่ เอา เฮ้ย
เฮ้ยมันยิงมาหาเฮาเว้ย
โยน มึงสิมาหยัง
กูจะมาเล่นเกมน้ำสูแล้ว
เดี๋ยววัณโรคกับตีนประตูบ่ให้มา
อิหยังก่อ
วัณโรคสิติด
กูสิบอกมันให้ดอก
นี่
บอกหยัง
บอกอีวัณโรค
บอกได้
บอกได้
ว่าดู
อีวัณโรคจ๋ากูสิเล่นเกมน้ำซุปนี่มึงจะไปติดเขาเด้อโอเคค่ะ
อุ้ยอีอะอีขี้ขูอีอานุนี่อีตาหัก
เล่นได้ไปปะเนี่ย
เออ
เอาทีมนี้มี3 คน